นวมินทรราชูทิศ
Yes. The same thing.
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับ
ะ
ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะเป็นคณะครูจากโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ Wat Nawamintararachutis ค่ะสำหรับดิฉันนะคะ ชื่อครูมิกกี้ค่ะ สอนวิชาภาษาไทยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อครูนาวครับ สอนวิชานาฏศิลป์ไทยครับ
ชิงค่ะ สอนดนตรีไทยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคงงงว่าพวกเรามาทำอะไรกัน พวกเรามาทำอะไรกันคะ
ครับ วันนี้นะครับพวกเรา 3 คนจะมาเชิญชวนทุกๆท่าน ร่วมงานนาฏคีตาภาษานวมินทร์นะครับ เป็นการนำเสนอผลงานทางด้านภาษาไทย ดนตรีไทยและนาฏศิลป์ไทย ที่ลูกหลานเราชาวไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ มาร่วมเสนอผลงานครั้งนี้กันครับสำหรับรายละเอียดภายในงานนะครับครูชิงมีอะไรบ้างครับ
รายละเอียดภายในงานนะคะ การแต่งกายก่อนเลยของผู้เข้าร่วมงานนะคะ เรามีธีมงานเป็นการแต่งกายแบบสี่ภาค
อ๋อสีภาคเหนือกลางอีสานใต้เลยใช่ไหมฮะโอ
อ่า
ใช่
้
ใช่
ค่ะ
ครบเลยนะครับ
เลย
โห
ก็แล้วแต่นะคะตามใจคนอีสานอาจจะอยากแต่งเป็นคนภาคเหนือก็ได้
อ๋อ
แบบนี้ดูน่ารักดี
ใช่
ครับ
นะ
ค่ะน่า
ผม
คะแล้วก็ภายในงานมีอาหารจำหน่ายด้วยเป็นอาหารพื้นเมืองสี่ภาค
สนใจมากเลย
ครับผม
การแสดงของนักเรียนแล้วก็การแสดงของพวกเราด้วยร่วมกันก็เป็นการแสดงที่มีการแสดงพื้นเมืองสี่ภาคแล้วก็การแสดงทั้งนาฏศิลป์ไทยรำไทยแล้วเออเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
โอเค
ครับนาฏศิลป์
ค่ะ
ค่ะ
ไทยรำไทยอันเดียวกัน
โอเคค่ะ
โอเค
ครับผม
แล้วถ้าจะมาเราจะมาได้กี่โมงคะ
6 โมงเย็นถึง2 ทุ่มค่ะเลิก
ค่ะ
หก
งามยามดี
ครับผม 6 โมงเย็นถึง2
อ๋อ
ทุ่มนะครับถ้า
ค่ะ
ท่านมีเวลาว่างนะครับเชิญมางานนี้ได้เลยนะครับมาร่วมการสนับสนุนการศึกษาไทย
ใช่ค่ะ
จะดีเหรอ
ใช่ค่ะพบกันนะคะที่วัดนวมินทรราชูทิศนครแคมบริดจ์บอสตันค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันมื้อหน้าเด้อ